สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น วันอังคารเนาะวันหยุดของพ่อน้องเจสสิก้าเนาะ พามาถ่ายต้นไม้ให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพา กันไปย่างออกกำลังกาย อยู่แต่ในบ้านหลายมันก็เบื่อ อากาศมันหนาวเย็นเนาะอยู่แต่ในบ้านมื้อนี้ก็เลยสิพากันไปย่างออกกำลังกายแหน่จักหน่อย เด็กน้อยก็เล่นเกมอยู่พี่น้อง บ่อยากไป ส่วนเราบ่อยากไปว่าซั่นเขาก็สิไปสองคน เขาก็จะไปสองเฒ่า เขามาติดป้าย ติดป้ายติดป้าย ไปทางเก่าล่ะพี่น้องทางเก่าทางเดิม พาเบิ่งบรรยากาศเนาะมื้อนี้ ลมแห้งๆเบิ่ง ใบไม้ก็โลน ใบไม้ร่วงโลน เบิ่ง บรรยากาศหมู่บ้านเนาะที่เขาอยู่เป็นหมู่บ้านเล็กๆกับพี่น้อง อยู่ลินคอนเนาะ หมู่บ้านสโต เบิ่งลมแห้งขนาดพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเสียงลมแหน่จักหน่อยเด้อ เสียงลมแหน่จักหน่อยเนาะหม้องนี้เขาเจ้าหว่านข้าวแล้วเบิ่งเขียวล่ะ ทางพี่เฮาฮู้กะหว่านพี่น้องทางนี้เขาฮู้กะหว่าน ยังบ่ได้เกิดอยู่เห็นบ่ ทางนี้เขาก็หว่านบางสองสามมื้อ ทางพี่เขาเรียบร้อยล่ะ กำลังงามกำลังงามกำลังเขียว รถฟาร์ม เขาบ่ทันนะ เขาจอดเฮ็ดหยังล่ะนะ โอ้นึกว่าจอดท่าข้อย หมู่บ้านสเตอร์เทิลบายสโต สเตอร์เทิลบายสโต สิพาไปเบิ่งอันหนึ่งอันหนอพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเสาไฟประเทศอังกฤษเขา เอาอิหยังเฮ็ดเสาไฟจ้ะเนาะนำหมู่บ้าน ไปเบิ่งพี่น้องให้ทายว่ามันคืออิหยัง นี่พี่น้องเสาไฟ เสาไฟนี้มันคืออะไร ทาดา เสาไฟนี้มันคือไม้ เห็นบ่พี่น้องไม้ ไม้เลยนี่พี่น้อง ไม้คักๆแน่ๆนี่ ซื่อทีลีมันคือเสาไฟ เสาไผ่อันนี้มันเป็นไม้ พายเนาะหรือว่าไม้สนนะพี่น้อง เป็นเสาไม้สน ประเทศอังกฤษมันบ่มีปลวกพี่น้อง มันบ่มีปลวกนะบ่คือเมืองไทยเฮา คันเป็นเมืองไทยนี่ก็คือสิปลวกกินแล้วนะ แบบ เสา หัวเสาหยังก็มีแต่เป็นไม้เบิดนะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นไม้บ่ค่อยมีปูนปานใด บ่ค่อยมีเสาปูนตามที่ข้อยสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นเสา ไม้สนพี่น้อง คันหัวก็เป็นเสาไม้ คันหัวอันเสานะพี่น้องเสาคันหัวส่วนมากก็เป็นไม้เป็นปูนมีบ่ก็มีคือกันนะพี่น้องแต่ว่า มันก็สิแพงกว่าเสาไม้ก็ได้นะจังว่าเขานิยม เอาเสาไม้มาแทนนะลาดบ้านนี่สงสัยสิเป็นเสาปูนแล้วมั้งนี่ แต่สิพาไปเบิ่งว่า อู้หมาตัวนี้คือใหญ่แท้ หมาใหญ่หมาใหญ่ นี่พี่น้อง อันนี้นะสิเป็นปูนหรือเปล่าเออ เสานี่เป็นปูนพี่น้อง เสานี่เป็นปูน มาส่องหมู่บ้านแม่ย่าพี่น้อง เราขนของยังบ่เมื่อยังบ่เบิด เหลือเตียงเหลืออีกรอบหนึ่ง ขนไปแล้วสองเทื่อ ขนไปแล้วสองเทื่ออีกรอบหนึ่งก็ไปสิไปเอาขนพวก ที่นอนเนาะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะ แล้ว หมู่บ้านนี่ก็เงียบสงบดีพี่น้อง มักหลังนี่ ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่น เตะฟุตบอลอยู่นี่ยามมื้อแลงแซวๆเด็กน้อย แต่ว่าช่วงนี้เขาบ่เตะดอกมันโควิดเขาก็เลยอยู่แต่ในบ้าน ซะมากกว่า บ้านหมู่แมทธิวหลังนี่ หลังแรกนี่ Go back บ่ เก็บไว้เป็นความทรงจำ หลังนี้ก็ขายแล้วพี่น้องหลังนี้เขาขาย300,000 300,000ติดป้ายไป320,000เนาะอาจจะได้ขาย300,000กว่าๆอยู่ดอกพี่น้องหลังนี้ ปอนด์นะพี่น้อง อย่างพิจารณาอย่างละท่ะ
Same front door as next door. It's really
มาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่ไปย่างออกกำลังกายฮอดบ้านแม่ย่ากะย่างลบมาคือเก่าก็เลยบ่ได้ ถ่ายวิดีโอต่อเพราะว่ามันก็เป็นวิวเดิมๆนะพี่น้องข้อยก็เลยย่างไวนะ <laughs> เพราะว่าไปย่างออกกำลังกายต้องย่างไวๆเนาะ <coughs> บัดนี้ก็กำลังสิเฮ็ดกับข้าวเนาะเป็นนึ่งข้าวพี่น้องมื้อนี้นะ มื้อนี้ข้อยก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะ นึ่งข้าวเหนียวใส่หม้อนี่ล่ะใส่หม้อซึ้งนี่ล่ะใส่มันบ่ตั้งแต่ข้อยมาอยู่นี่ข้อยก็ใส่หม้อซึ้งนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดติดตามคลิปข้อยประจำก็สิรู้ว่าข้อยใส่หม้อซึ้งนึ่งข้าวเนาะ ซึ่งอยู่ประเทศอังกฤษมันก็สิรูบ่ใหญ่นะพี่น้องมันก็เป็นรูบ่ใหญ่ก็ ใส่นี่ล่ะนึ่งข้าวเอาใส่เวลา30นาทีเนาะ คัน15นาทีก็10นาทีก็กลับเนาะพี่น้องปีนเขาก็ใส่ อันนี้ล่ะปีน <coughs> กับขวดขึ้นมานะพี่น้องเอาตัวทั้งลุมขึ้นมาทั้งเทิงจังซี่เนาะแล้วก็ไปคอยไปขวดมันเรื่อยๆเดี๋ยวมันสิ ติดหม้อสิบ่แม่นมันติดหม้อแม่นแล้วมันสิสุกบ่ซ้ำกันนะก็ค่อย ค่อยไปไอ้ปีนมันน่ะนะพี่น้อง กลับขึ้นน่ะนะกลับขึ้นกลับด้านจังซี่เนาะมื้อนี้เด็กน้อยก็สิกินข้าวเหนียวกับ ไอ้ปิ้งไก่อบไก่นะพี่น้องอบน่องไก่เนาะแต่ว่าเจสสิก้าบ่ค่อยมักปานใดไอ้น่องไก่แมทธิวผัดมักข้อยก็เลย ซื้อมาก็เลยเอา ลองมากินกับข้าวเหนียวเบิ่งมันสิแซ่บบ่เนาะแต่ว่าก็สู้ไก่ย่าง บ้านเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องบ้านเฮาจั่งใดก็ไก่ย่างบ้านเฮาก็แซ่บกว่าเนาะกินกับข้าวเหนียวจังซี้นะ แต่ว่าก็สิกินนี่ล่ะก็จ้ำซอสเอาจังซี้นะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องเนาะข้อยก็สิมาส่ายข้าวพี่น้องอันนี้แนวส่ายข้าวของข้อยก็เป็น ไอ้ถาดพิซซ่าถาดพิซซ่าเอานี่ล่ะส่ายข้าว บางคนเขาก็นึ่งใส่ไมโครเวฟเอาพี่น้องแต่ข่อยถนัดแบบเขาก็เลยใส่แบบ มันก็บ่ติดปานใดเด่น ก็ซ้ำติดหวดบ้านเฮานั่นล่ะมีท่านผู้ชมว่า เป็นหยังต้องใส่ข้าวนำเพิ่นว่า เป็นหยังต้องเอาข้าวมาใส่ให้มันให้นำจังซี่เนาะ ไอ้ ก็ใส่ตามประเพณีล่ะมัน เพราะว่าบ่ให้ในข้าวมัน แฉะอะนะ มันแฉะมันจืดเนาะสมัยโบราณนี่ เขาสิบ่มีกองข้าว สมัยโบราณโบราณอีหลีนะพี่น้องเขาสิบ่มีกองข้าวดอกเขาสิ ห่อใส่ใบตอง เขาก็สิมาซายซายแล้วเขาก็สิห่อใบตองไอ้ ห่อใบตองไว้นะเป็นก้อนไผก้อนมันจังซี่นะห่อใบตองไว้ถ้าเสียมากินกะหยิบมากินหรือว่าสิห่อ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกะห่อเป็นห่อห่อไปเลยจังซี่เนาะแต่ว่าพอวิวัฒนาการมามีกองข้าวเขาก็ซายคือเก่าล่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ให้มันเป็นไอหลายเนาะบางคนเขาก็ซิกใส่อันของเขาเลยก็มีคือกัน แล้วแต่เนาะ สิเป็นจังซี่ล่ะมันก็บ่เหนียวบ่ติดมือเด้พี่น้อง ดีคือกันกับ ข้าวนึ่งหวดนั่นล่ะพี่น้องข้อยก็เลยประหยัด เนื้อที่ในการวางหวดวางหม้อนึ่งเพราะว่ามันใหญ่นะ ก็มีหม้อธรรมดาสิค่ะใส่นึ่งข้าวนึ่งหยังได้เนาะ หม้อคือข่อยให้เบิ่งล่ะพี่น้องมันก็เป็นหูหน่อยๆตะกี้ ตอนข่อยทดลองใส่ครั้งแรก ตอน ก็มาใหม่ๆเนาะข้อยก็ย้านข้าวมันเหี่ยลงไปในหูจังซี่เนาะข้อยก็เอา ผ้าไปห่องพี่น้องเอาผ้าไปห่องมันบ่สุกจักเทื่อพี่น้อง บ่สุกจักเทื่อบ่พอบัดนี้ข้าวมันก็ไปติดผ้าพร้อมนะ ข้าวมันก็ไปติดผ้าพร้อมบัดนี้มันก็เลยบ่ได้ผลข่อยก็เลย เซาเฮ็ดวิธีนั้นข้อยก็เลยเอาใส่หม้อไปเลยเนาะหลังจากหันมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ เป็นเวลาเกือบจะ10ปีแล้วพี่น้องใช้วิธีนี้ ใส่วิธีนี่อันหวดตัวนี้ข่อยซื้อมาใหม่เลยเด้พี่น้องแต่ข่อยก็ยังมักตัวนี้อยู่ข่อยก็ยังใส่ตัวนี้อยู่10ปีแล้วก็คือเพราะว่ามาตั้งแต่พ.ศ. 12บ่พี่น้องคันแม่นข่อยจำบ่ผิดข่อยมาพ.ศ. 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 9ปีพี่น้องข่อยมาอยู่นี่ก็9ปีนะพี่น้องเนาะ ข่อยมาเดือนพฤษภานี่ล่ะประมาณเดือนพฤษภานี่ล่ะข่อยมาประเทศอังกฤษพ.ศ. 12เนาะนั่นล่ะก็สิไปเตรียมกับข้าวให้เด็กน้อยต่อก่อนกะแนวกินแลง ข้าวเหนียว กับไก่อบ ไก่อบมันบ่ได้ไหม้เด้พี่น้องมันเป็นซอส ซอสสีนี้ซื่อๆ ซอสสีนี้ซื่อๆพี่น้อง กับข้าวเหนียว เสร็จแล้วยัง
สวัสดีค่ะมากินข้าวค่ะ
อันแม่อัญเชิญมากินข้าว
มานะ
<laughs> แม่อัญเชิญมากินข้าวอยู่ในห้อง ทำยังไม่เสร็จอีกเลย
I'm nearly done, yeah. ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
เหรอ
I've done most of it and I just need to go through my jeans and jackets.
เราจะทำให้หมดก่อนค่อยเก็บว่างั้น
Hmm?
จะทำให้หมดก่อนทำให้หมดเสร็จก่อนค่อยจะเก็บเข้าตู้ You have to try them all first and
Yeah.
Why you do that?
I've put everything on, tried every single thing on.
โอ้จะเป็นโผจะเป็น เหลือนะสู
And I've gotten rid of a few things, which is good.
ฮะ
I've gotten rid of a few things, which is good. That pile outside.
What?
เอาเหรอ แน่ใจ You sure แน่ใจไหมว่า you sure
Yes.
ก็บอกแน่ใจค่ะ
I'm not eating.
แน่ใจค่ะ
อืม แม่จิวกินหมดแล้วนะ แม่จิวกินอยู่คนเดียว ชอบนะกางเกงขาบานเนี่ยชอบจังเลยนะกางเกงขาบานเนี่ย
Will you like it?
มันเหมือน old style แม่ไม่ชอบหรอก
Oh yeah.
มันเหมือนสมัย วิกตอเรีย เขาเรียกอะไรสมัยอะไรวะ นานละ Long time ago อะไร เร็ว
And then maybe clean the box, Matthew.
อย่าไปจับขี้ เอาไว้นั่นแหละ ไปจับขี้ตัวไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลย
I'm washing my hands right now.
โอ้ย ไปจับ ขี้ทำไมลูก
Come on, go back in.
ไปเร็วกลับ go back in honey ห้ามไปฉี่ใส่บ้านแม่นะ
Go back in.
ไปเร็ว มามา กุ๊ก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 
That's close enough.
เอา ไป
Ugh.
อาเจสก้ามันกิน watermelon อยู่ลูกน่ะ
Took way too long.
อะไร
I don't know. What were you thinking about, Jessica?
เออเร็วๆเดี๋ยวแม่จะไปลาบ
Yeah?
แม่จะไปลาบปลากิน
Yeah, Jessica?
แม่จะไปลาบปลาแซลมอน
Yeah? Yeah!
โอ้จะแม่นเวลา เอากินข้าวให้ดูหน่อยจะคำ
Jessica, where's the coffee latte?
ลาเต้หมด แล้ว
Did you drink all of it? Is that the last of it?
Yeah. Yeah.
I get one of this then.
No.
Yeah.
Why? How does that work? You have to half that.
It's better than.
แมทธิวกินเยอะกว่าไก่แมทธิวอย่ามามั่วนิ่ม you eat more than Jessica
You're meanie.
เออ มั่วนิ่มขนาด
You want to finish that one? You can finish it. Still my pajamas.
Somebody don't know you pajama.
Oh.
Come on, school through, sit down.
เอ อ look not look like pajama ไปไปไปกินข้าว ไม่ได้ส่องแมทธิวดอกไปดูนอน มึง ไปกินข้าว เดี๋ยวเราจะให้ดูจะกล้ากินแค่คำสองคำเนี่ย
So he's
No, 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 no,
now he is. Mmm, yummy.
<laughs> Very big. อันนี้ที่จิ้มเนี่ย
I'm joking, it's quite nice.
เอออร่อยจะตายเนาะทิวเนาะไปรีบไปกินมันจะเย็นลูก ไม่เห็นทิวหรอกมาดูสิ ไม่เห็นน่ะ ไปแล้วเห็นตรงนี้แค่นั้นเอง อย่าไปใส่เยอะ มันจะเผ็ดมันจะเดี๋ยวไปใส่เยอะ จะมันกวนไหมล่ะอุ้ย
Oi.
บีบแอลซะหน่อยก้ามทาสีดำด้วยเหรอนิ้วทาสีดำเหรอ
No, I was trying them on.
เอาเหรอ
That's why I've got different colours.
จิ้มอันนี้ด้วยสิลูก
No.
ไม่ค่ะแม่ทิวแกล้งแม่
Come eat.
ก็อีจะฟูดก็มันเดี๋ยวก็เหยียบกินนี่พริกตายดับแนว
Matthew, if you sit down, then everyone has to like the video.
อืม I think so, yeah.
Come on, sit down.
ไม่มีใครเห็นหรอกลูก
I'm sitting down.
No, sit down here and then everyone has to like the video.
อืม
No.
Come on, come on.
I don't want to.
Oh. Oh.
I sat down.
Oi.
I sat down.
No, sit down properly, silly.
No, I don't like.
เอาละแม่จะไปทำกับข้าวแล้ว
Hey, Jessica.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง เจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆสีมาบ่อยฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับหันหน้ามาด้วยเห็นแต่หน้าพี่ครับเร็วๆมา เร็วๆถือตีมาเร็วๆเข้า มาส
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เห็นหน้า
สวัสดีค่ะ
เห็นแต่หน้านิดนึงก็พอ เร็ว เห็นแต่หน้า
สวัสดีค่ะ
มองไม่เห็นหน้าเห็นแต่คอ
Huh?
เห็นแต่คอโอ้ยเราสัว